สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคย คลิปนี้จะมาพูดคุยในเรื่องของสัมมาทิฏฐิสูตร ในตอนที่3นะครับ ในเรื่องของอริยสัจ4ในเรื่องสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะครับก็ เป็นความเห็นชอบหรือเป็นความเห็นตรง ที่จะนำไม่ได้ภาษาทะก็คือเกิดความเลื่อมใส ที่ไม่หวั่นไหวในพระธรรม และก็มาสู่พระสัทธรรมนี้ หรือมาสู่พระธรรมวินัยนี้ได้อย่างถูกต้อง ซึ่งก่อนหน้านี้เราเองก็ได้พูดคุยในเรื่องของรู้จักอกุศล รู้จักอกุศลมูล รู้จักกุศลรู้จักกุศลมูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่เป็นพื้นฐานในการปฏิบัติ ต่อจากนั้นเราได้อธิบายในเรื่องของอาหารสี่ ก็คือธรรมะที่นำผลมาเหตุแห่งผลตั้งแต่อาหารสี่อันเป็นเหตุให้ดำรงชีวิต อยู่ไม่ว่าจะเป็นของร่างกาย ที่เป็นฝ่ายรูปธรรม อาหารของนามธรรมก็คือเวทนาสัญญาสังขาร อาหารของกรรมก็คือการกระทำทางกายทางวาจาทางใจของทุกคน และอาหารของนามรูป ต่อจากนั้นก็ <coughs> จะได้อธิบาย ในเรื่องของอริยสัจทั้งสี่ ก็เป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบก็คือการรู้จักทุกข์ รู้จักทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ รู้จักทุกขนิโรธความดับทุกข์ และก็รู้จักทุกขนิโรธคามณีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ในเรื่องของอริยสัจทั้งสี่นี้พวกเราเองก็ได้ยินได้ฟังมาตลอด เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าเป็นที่รวมแห่งธรรมะ ที่เป็นกุศล คือพูดว่าอริยสัจสี่นั้นเป็นที่รวมแห่งกุศลธรรม ในพระพุทธศาสนา ก็คือการรู้ถึงอริยสัจทั้งสี่นั่นเองก็ จะเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นชอบ ความรู้ในอริยสัจทั้งสี่นี้ เป็นกุศลที่สำคัญ คำว่ากุศลเนี่ยแปลว่าฉลาด หรือความฉลาดยอดของความรู้ที่เป็นความฉลาดก็คือการรู้อริยสัจทั้งสี่นั่นเอง ฉะนั้นกุศลทั้งหมดจึงรวมอยู่ในอริยสัจทั้งสี่ ก็คือรวมอยู่ในความรู้จักอริยสัจทั้งสี่นี้และตัวอริยสัจทั้งสี่เองก็เป็นที่รวมของธรรมะทั้งปวง <coughs> ถ้าเราได้ฟังบ่อยๆ ได้พิจารณาบ่อยๆ ก็จะเป็นการดี เพราะจะทำให้ได้ความรู้ที่ซาบซึ้งในอริยสัจทั้งสี่มากขึ้น ก็จะเห็นความสำคัญ ของอริยสัจทั้งสี่ และก็ไม่ใช่เฉพาะเป็นธรรมะที่เป็นเบื้องสูงเท่านั้น แต่ว่าเป็นธรรมะที่มีอยู่เป็นไปอยู่ตั้งแต่ในเบื้องต้น มีอยู่เป็นไปอยู่ทั่วไปเพียงแต่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นเท่านั้น เพราะว่าเป็นสัจจะคือความจริงที่ปรากฏอยู่ที่เป็นไปอยู่ ฉะนั้นในเบื้องต้นจึงต้องรู้จักทุกข์ ก็คือรู้จักชาติความเกิดเป็นทุกข์ ชราความแก่เป็นทุกข์ มรณะความตายเป็นทุกข์ โศกะความแห้งผากใจ ปริเทวะความคร่ำครวญรันจวนใจ ทุกขะความไม่สบายกาย โทมนัสความไม่สบายใจ อุปายาสะความคับแค้นใจเป็นทุกข์ หรือแม้แต่การประจวบกับสัตว์หรือสังขารทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายอันไม่เป็นที่รักเนี่ย ก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสัตว์หรือสังขาร หรือสิ่งทั้งหลายอันเป็นที่รัก อันนี้ก็เป็นทุกข์เหมือนกัน หรือแม้แต่การปรารถนาไม่ได้สมหวังก็เป็นทุกข์ พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าโดยย่อแล้วขันธ์อันเป็นที่ยึดถือ5ประการเนี่ยเป็นทุกข์ ก็คือรูปขันธ์ก็คือกองรูป เวทนาขันธ์กองเวทนา สัญญาขันธ์กองสังขาร สังขารขันธ์กองสังขาร และก็วิญญาณขันธ์กองวิญญาณ สิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ทั้งหมด ให้รู้จักทุกขสมุทัย เหตุเกิดของทุกข์ก็คือรู้จักตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยากของใจ เป็นความทะยานอยากอันเป็นไปเพื่อภพชาติใหม่ ประกอบไปด้วยนันทิความเพลิน ราคะความติดใจยินดี มีความเพลิดเพลินยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นในอารมณ์นั้นๆในสิ่งนั้นๆ อันได้แก่กามตัณหา ความอยาก ไปในกามคืออารมณ์หรือสิ่งหรือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่ารักน่าใคร่น่าปรารถนาพอใจ มี ภวตัณหาความอยาก ไปในภพก็คือความเป็นนั่นเป็นนี่และก็วิภวตัณหาความอยากไปในวิภพคือความไม่เป็นนั่นเป็นนี่ รู้จักทุกขนิโรธก็คือความดับทุกข์ คือรู้จักว่าความดับตัณหา ความสำรอกตัณหาออกได้ไม่มีเหลือ การสละตัณหาเสียได้การสลัดตัณหาเสียได้ความพ้นตัณหาเสียได้ความไม่อาลัยเกี่ยวเกาะผูกพันตัณหาได้ อันนี้เป็นความดับทุกข์ ส่วนทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็ต้องรู้เช่นเดียวกัน ก็คือรู้จักมรรคมีองค์แปด อันได้แก่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจาการเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายามะความเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบเป็นมรรคคือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ การรู้จักอริยสัจทั้งสี่เนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบเป็นความเห็นตรง ซึ่งนำให้เกิดปสาทะคือความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระธรรม นำมาสู่พระสัทธรรมเนี่ยคือธรรมวินัยนี้นะได้อย่างถูกต้อง เป็นไปเพื่อละราคานุสัยอนุสัยคือกิเลสที่นอนเนื่องจิต นะคือราคะความติดใจยินดี บรรเทาปฏิฆานุสัยอนุสัยก็คือปฏิฆะการกระทบกระทั่งหงุดหงิดขัดเคืองโกรธแค้นถอนวิชานุสัยถอนอวิชานุสัย อนุสัยก็คืออวิชชา ความไม่รู้ในสัจจะที่เป็นความจริง และก็สามารถที่จะละมานะทิฏฐิอนุสัย ว่าเรามีเราเป็นละอวิชชาทำวิชาให้มันเกิดขึ้นได้ นี่คือความหมายของอริยสัจทั้งสี่ เพราะฉะนั้นจึงควรที่จะทำความเข้าใจว่าอริยสัจทั้งสี่เนี่ย ก็คือสัจจะความจริง ที่ทำผู้รู้ให้เป็นอริยะ คือบุคคลผู้เจริญบุคคลผู้ประเสริฐ หรือแปลว่าสัจจะความจริงที่บุคคลผู้เป็นอริยะพึงที่จะรู้ นะซึ่งสัจจะความจริงอันประเสริฐหมายถึง สิ่งที่สูงที่ละเอียดอันเป็นวิสัยที่จะพึงรู้ได้ นะของปัญญาที่สูงกว่าปัญญาทั่วๆไป แต่มิได้หมายความว่าสัจจะที่ประเสริฐนั้นเป็นสัจจะที่ดีที่พึงอบรมให้มีขึ้นเพราะว่าทุกขสัจจะความจริงนั้นนะคือทุกข์นั้นก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ใครจะต้องการ จะก่อทุกข์ให้บังเกิดขึ้นสมุทัยสัจจะหรือสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์อันได้แก่ตัณหานั้นก็ไม่ได้มีสอน ก็พระพุทธองค์ก็ไม่ได้สอนหรือให้ปฏิบัติอบรมตัณหาให้มีขึ้น เพราะฉะนั้นหากแปลอริยสัจว่าสัจจะอันประเสริฐคำว่าประเสริฐในที่นี้จึงหมายถึงความดี หมายถึงไปในทางที่ดี ที่จะพึงอบรมไปทุกอย่าง แต่หมายถึงว่าเป็นความละเอียดด้วยที่จะสูงกว่า สามัญทั่วๆไปอันเป็นวิสัยของภูมิปัญญาที่สูงขึ้นที่จะรู้ได้คือจะพึงรู้แจ้งเห็นจริงที่จะปฏิบัติในกิจของสัจจะทั้งสี่เนี้ยได้จริงๆเพราะว่าเมื่อลำพังตัวสัจจะคือความจริงทั้งสี่ประการเนี้ยมีกิจที่ จะพึงปฏิบัติต่างๆกัน พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้ทำปริญญาคือความรอบรู้ในทุกข์ ตรัสสอนให้ปหานะก็คือการละสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์สั่งสอนให้ทำสัจฉิกรณะก็คือการกระทำให้แจ้งในนิโรธก็คือความดับทุกข์และตรัสสอนให้ภาวนาก็คือการอบรม มรรคมีองค์แปดอันเป็นทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ปฏิบัติอบรมให้มีขึ้นให้เป็นขึ้น คือในอริยสัจทั้งสี่เนี่ยจะมีอยู่สี่อย่าง หนึ่งก็คือปริญญารอบเพราะ หนึ่งก็คือปริญญาความรอบคอบหรือการกำหนดรู้จักทุกข์ สองปหานะละสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์สามสัจฉิกรณะการกระทำให้แจ้ง ซึ่งนิโรธก็คือความดับทุกข์และก็ภาวนาการปฏิบัติอบรมทำมรรคมีองค์แปดให้มีขึ้นให้เป็นขึ้นมา กิจในอริยสัจทั้งสี่จึงมีความต่างกัน เป็นสี่ประการดังนี้ แต่ว่าในการปฏิบัติอริยสัจทั้งสี่ก็คือการปฏิบัติธรรมกิจ ในอริยสัจทั้งสี่เนี่ยให้บังเกิดขึ้น พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนพวกเราทุกคนนี่แหละให้ปฏิบัติตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่เริ่มเข้ามาสู่พระพุทธศาสนา เริ่มปฏิบัติในกิจของอริยสัจทั้งสี่แต่ในการปฏิบัติ เบื้องต้นนั้น ก็ต้องอาศัยศรัทธาคือความเชื่อ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ต้องอาศัยปัญญา ก็คือการที่ฟังอ่านคิดพินิจพิจารณาตลอดจนถึงปฏิบัติให้มีความรู้ให้มีความเข้าใจซึ่งเป็นตัวปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจทั้งสี่ เพราะนั้นเมื่อเข้ามาสู่ พระพุทธศาสนาตั้งแต่เบื้องต้น ก็ต้องอาศัยศรัทธา และอาศัยปัญญา นำการปฏิบัติให้เป็นไปบางคนก็หนักไปทางศรัทธา ที่เรียกว่าศรัทธานุสารีแล่นไปตามศรัทธา บางคนก็หนักไปทางปัญญา ชอบใคร่ครวญพินิจพิจารณาปัญญานุสารีแล่นไปตามปัญญา ศรัทธาและปัญญาทั้งสองหลักเนี้ยเป็นหลักที่ทุกคนเนี่ย นะก็มีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นทั้งศรัทธาและปัญญา ก็เพราะสิ่งใดที่รู้เห็นได้ด้วยปัญญาของตัวเองเช่นธรรมะที่ทรงสั่งสอนเป็นเหตุขั้นต้น ขั้นต่ำ อันเป็นธรรมดาทั่วไปที่จะพึงบังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ตามองเห็นได้ในปัจจุบันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอาศัยศรัทธา เพราะได้ปัญญารู้เห็นได้ด้วยตัวเองแล้วแต่ข้อใดที่ตนเองยังไม่อาจจะรู้เห็นได้ก็ต้องอาศัยศรัทธา คือความเชื่อในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ก็ไม่ใช่เพื่อเพียงอย่างเดียว นะ ก็ต้องใช้ปัญญา นะในการพิจารณาจับเหตุจับผลที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ทำไว้ในใจโดยแยบคายคือรับเอาคำสั่งสอนมาไว้ในใจ ตั้งแต่ใส่ใจที่จะฟังตั้งใจที่จะอ่านกำหนดจดจำ พินิจพิจารณาให้มีความรู้ให้มีความเข้าใจลงความเห็นก็คือทำความรู้ความเข้าใจให้ถูกต้องว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ดังนี้เรียกว่าอาศัยศรัทธานำเพื่อที่จะได้ปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป และแม้ว่าจะชอบทางปัญญาพินิจพิจารณาให้มีความรู้ความเข้าใจด้วยตนเอง แต่แม้เช่นนั้นสิ่งที่ยังไม่รู้ไม่เห็นด้วยตัวเองได้ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสั่งสอนเอาไว้ก็รับฟัง คือใช้ศรัทธาเชื่อไว้ก่อนไม่ปฏิเสธ และก็ปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญายิ่งขึ้นสืบต่อไปดังนี้ต้องอาศัยศรัทธาต้องอาศัยปัญญา แม้ในอริยสัจทั้งสี่นี้ก็เช่นเดียวกัน หน้าที่ของผู้ฟังอริยสัจก็คือปฏิบัติในกิจของอริยสัจอาศัยศรัทธาและอาศัยปัญญาในการที่จะกระทำความกำหนดรู้จักทุกข์ตามที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนอะไรที่ตรัสว่าเป็นทุกข์ก็ใช้ศรัทธาใช้ปัญญาประกอบกันเพื่อกำหนดรู้ เพื่อทำความรอบรู้ว่าข้อนี้เป็นทุกข์จริงและเป็นทุกข์จริงอย่างนี้ข้ออื่นก็เช่นเดียวกัน อาศัยศรัทธาอาศัยปัญญาเพื่อละสมุทัยคือละตัณหาอาศัยศรัทธาอาศัยปัญญาเพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิโรธ คือความดับตัณหา นะซึ่งก็เป็นความดับทุกข์อาศัยศรัทธาและปัญญาในการปฏิบัติธรรมภาวนาคืออบรมมรรคมีองค์8ให้บังเกิดขึ้น ก็อาศัยศรัทธาและปัญญานี่แหละปฏิบัติในกิจของอริยสัจทั้งสี่ให้ก้าวหน้าไปโดยลำดับ ซึ่งในการปฏิบัตินั้นผู้ที่เป็นอุคติตัญญูก็คือรู้เร็ว ก็มีเมื่อฟังคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้าหรือฟังอริยสัจเพียงหัวข้อก็อาจจะเข้าใจได้ทันที หรือผู้ที่เป็นวิปจิตัญญู คือมีความรู้ที่ช้าอีกหน่อยหนึ่งเมื่อฟังอริยสัจเพียงหัวข้ออาจจะไม่เข้าใจแต่ฟังอธิบายหัวข้อก็จะมีความรู้มีความเข้าใจ ส่วนบุคคลที่เป็นเนยยะพึงแนะนำได้เมื่อฟังหัวข้อฟังอธิบายอาจจะยังไม่เข้าใจก็ต้องฟังหลายๆหนหลายๆรอบ ก็จะมีความรู้ความเข้าใจตามได้ ซึ่งที่เรียกว่าเนยยะพึงแนะนำได้เนี่ยต้องอบรม แนะนำอบรมพร่ำสอนอยู่บ่อยๆ บุคคลส่วนใหญ่มักจะเป็นพวกที่สามนี้คือเป็นพวกที่เป็นเนยยะ ก็คือพึงแนะนำได้ และคำว่าเนยยะนี้เองก็อยู่ในคำว่า เวเนยยะ นะเวเนยยะ <coughs> เวเนยสัตนะหรือ เวเนยยะนิกระ นะก็คือพระพุทธองค์ทรงสั่งสอน หมู่ชน ที่พึงสามารถแนะนำได้ที่พึงสอนได้ก็คือกลุ่มนี้แหละ นะ ยังมีอีกคำหนึ่งนะที่ อยู่ในบทพระพุทธคุณก็คือปุริสธรรมสารถิ พระพุทธเจ้าทรงเป็นเหมือนอย่างสารถีฝึกบุรุษ บุคคลที่ควรฝึกก็คือฝึกบุคคลที่ควรฝึกได้ นะซึ่งเขาเรียกว่าธรรมะปุริสะบุคคลที่ฝึกได้หรือเวเนยนิกระมูชนนะมูแห่งชนที่พึงแนะนำได้อบรมได้ ก็หมายถึงบุคคลสามจำพวกที่เรียกว่าอุคติตัญญู บุคคลที่รู้ได้เร็ว วิปจิตัญญูบุคคลที่รู้ได้ช้าหน่อยหนึ่งและเมื่อยกหัวข้อขึ้นแสดงยังไม่เข้าใจต้องอธิบาย และพวกเนยยะก็คือบุคคลที่พึงอบรมได้พึงแนะนำได้ต้องพร่ำสอนอยู่บ่อยๆหลายครั้งหลายหนจึงจะเข้าใจ บุคคลสามจำพวกนี้เป็นปุริสธรรมะ บุคคลที่ควรฝึกที่ฝึกได้เป็นเวนยะหรือ เวเนยะนิกระหมู่ชนที่ พึงฝึกได้และแนะนำได้อบรมได้ พระเจ้าทรงสั่งสอนแสดงธรรมให้แก่บุคคลทั้งสามจำพวกนี้ ส่วนอีกจำพวกหนึ่งจำพวกที่ฝึกไม่ได้ที่ไม่ใช่ปุริสธรรมะคือบุคคลที่ฝึก ไม่ได้แต่ว่าเป็นบุคคลที่ ซึ่งเป็นบุคคลที่ เป็นผู้ที่มีทิฏฐิมานะมากไม่ยอมรับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่าปะทะปรมะมีบทบาทอย่างยิ่ง เป็นผู้ที่โง่เง่ามากไม่สามารถที่จะรู้ธรรมะที่ทรงสั่งสอนได้ และก็รวมถึงผู้ที่มีทิฏฐิมานะมาก จำพวกที่มีทิฏฐิมานะมากนั้นก็ยังยกตัวอย่างอาจารย์สัญชัย ก็คืออาจารย์ของท่านพระสารีบุตรท่านพระโมคคัลลานะที่ท่านยังเป็น ที่ท่าน <coughs> ก่อนที่จะออกบวชที่ท่านเป็นปริพาชกอยู่ท่านได้พบกับ พระอัสสชิเถระ ท่านก็กลับไปชวนท่านอาจารย์ทั้งสอง ก็คืออาจารย์สัญชัย ของท่านอาจารย์ไปกลับไปชวนอาจารย์ ก็คือท่านพระสารีบุตรเมื่อได้ฟังธรรม จาก พระอัสสชิแล้วก็ ไปชวนท่านอาจารย์สัญชัยอาจารย์สัญชัยนั้นเป็นท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านก็รู้ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น เป็นธรรมะที่ดี จึงได้จูงลูกศิษย์ของท่าน ไปนับถือได้ท่านจึงถามว่าในโลกนี้ คนฉลาดมากหรือคนโง่มาก ท่านพระสารีบุตรและท่านพระโมคคัลลานะก็เมื่อยังเป็นปริพาชกท่านก็ตอบว่าคนโง่มาก ท่านอาจารย์สัญชัยจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้คนฉลาดไปหาพระพุทธเจ้าให้คนโง่มาหาท่าน อันนี้ก็เป็นจำพวกที่เป็นบุรุษ บุคคลที่ฝึกไม่ได้เพราะมีทิฏฐิมานะมาก ตลอดจนถึงผู้ที่โง่เง่าจนเกินไปก็รวมอยู่ในปทปรมะบุคคลจำพวกที่สี่ ฉะนั้นกิจในอริยสัจทั้งสี่จึงเป็นข้อที่ทุกคนจะพึงปฏิบัติตั้งแต่ต้นด้วยกันทั้งสิ้น และการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาก็รวมเข้าในการปฏิบัติกิจทั้งสี่นี้แหละ ก็คือกำหนดรู้จักทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้ง ปฏิบัติอบรมมรรคในองค์8ซึ่งนะก็คือการปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญานั่นเอง เพราะฉะนั้นอริยสัจสี่จึงเป็นธรรมะที่สำคัญที่เราควรจะฟังบ่อยๆต้องพิจารณาบ่อยๆเป็น ที่รวบรวมธรรมะทั้งสิ้นก็รวมอยู่ใน อริยสัจทั้งสี่นี้กุศลธรรมทั้งสิ้นก็รวมอยู่ในความรู้ในอริยสัจทั้งสี่นี้ด้วยเช่นเดียวกัน นะนั้นการศึกษาอริยสัจทั้งสี่นั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง สวัสดีคุณหญิงครับอนุโมทนาบุญขอบคุณที่มาทักทายไม้กำลังใจกัน ก็ให้มีความสุขความเจริญครับ ขอบคุณมาก <coughs> ที่มาทักทายกัน สวัสดีคุณศิลป์อนุโมทนาสาธุเช่นกันก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับขอบคุณมากที่มาทักทายไม้กำลังใจกันครับ สวัสดีคุณสุกัญญาครับอนุโมทนาบุญสาธุขอบคุณมากที่มาทักทายไม้กำลังใจกันครับ ในการที่ปฏิบัติอริยสัจทั้งสี่นั้นบางท่านเองก็อาจจะปฏิบัติได้ง่าย บางท่านเองก็อาจจะปฏิบัติได้ยาก อย่างที่พระพุทธองค์นั้นตรัสว่าบางท่านเองมีตะปูตอกใจ <coughs> พระพุทธองค์ตรัสในเรื่องเจโตขีละสูตร การปฏิบัติ ที่บางท่านเองเนี่ย เปรียบเสมือนมีกิเลสเนี่ยเป็นเหมือนอย่างตะปู ที่ตรอกตรึงใจอยู่ นะพระองค์ตรัสไว้เจโตกิละเนี่ยตะปูตอกใจมี5ประการเป็นความกังขา เพราะบางท่านยังสงสัยในพระศาสดาสงสัยในพระธรรมสงสัยในพระสงฆ์สงสัยในสิกขา หรือบางท่านมักโกรธขัดใจในเพื่อนสหพรหมจารี คือผู้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน สงสัยในพระศาสดาก็คือสงสัยในพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธองค์ได้เป็นผู้ตรัสรู้จริงไหมอย่างเงี้ยบางท่านเองก็มีความสงสัย สองสงสัยในพระธรรม คำสั่งสอน นะว่า พระธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้ทรงตรัสรู้อะไร ความตรัสรู้นั้นเป็นความรู้จริงหรือว่ารู้ไม่จริงอย่างไรนะและธรรมะที่ทรงสั่งสอนนั้นเป็นจริงตามที่ทรงสั่งสอนหรือไม่ นะนี่บางท่านเองก็ไม่เชื่อ นะหรือมีความกังขาในพระสงฆ์ สงสัยในพระสงฆ์ ก็คือคิดว่าหมู่สงฆ์สาวกศิษย์ของพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงจริงหรือปฏิบัติชอบจริงหรืออย่างนี้เป็นต้น หรือสงสัยในสิกขา เราสงสัยในข้อที่จะพึงศึกษาเล่าเรียน ศึกษาปฏิบัติเช่นในศีลสมาธิปัญญาที่ปฏิบัติ ว่าได้ผลสมจริงหรือไม่ได้ผลจริงหรือไม่จริงอย่างเงี้ย หรือให้เกิดผลที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะก็เกิดความสงสัยในศีลในสมาธิในปัญญา หรือบางท่านปฏิบัติแล้วก็เกิดมักโกรธขัดใจในเพื่อนสาพรหมจารีผู้ปฏิบัติธรรมะร่วมกัน มักจะเป็นผู้ที่มีใจน้อยโกรธง่ายเพ่งโทษ ผู้ที่อยู่ด้วยกันเมื่ออยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมากก็อาจมีความประพฤติต่อกันที่เป็นการกระทบกระทั่ง ไม่ถูกใจกันในเรื่องนั้นเรื่องนี้ในบางครั้งบางคราวและก็มัก จะถือโกรธ ขัดใจอยู่บ่อยๆเพราะเหตุที่บางทีก็อาจจะมีการกระทบกระทั่ง มีการกระทบกระทั่งกันจริงๆบางทีก็อาจเป็นเพราะความเห็นไม่ตรงหรือเอาแต่ใจของตนเอง เมื่อได้เห็นการกระทำได้ฟังคำสอนของเพื่อนสาพรหมจารีอยู่ด้วยกันอาจจะไม่ตรงกับ ความชอบของตนก็เกิดความโกรธขัดใจหรือบางทีก็มักจะมีนิสัยเพ่งโทษต่อผู้อื่นเห็นอะไรผิดหรือสงสัยว่าอะไรผิดก็มักจะโกรธแค้นขัดเคืองไม่ถูกใจหรือบางทีก็เป็นความต้องการของตน ที่ไม่ได้สมปรารถนาเกี่ยวแก่การแบ่งลาภแบ่ง ผลของสงฆ์บางทีก็ไม่ได้ คือได้ก็ไม่สม่ำเสมออย่างเงี้ย หรือเกี่ยวแก่ที่อยู่อาศัย ที่ได้รับจัดหาที่ไม่สะดวกสบายอย่างเงี้ย นะก็เกิดการขัดใจโกรธแค้นขัดเคืองอย่างเงี้ย เป็นผู้ที่มักโกรธขัดใจอยู่บ่อยๆอันนี้ก็เป็นทุกข์ ทั้ง5ประการเนี่ยความสงสัยในพระศาสดาพระธรรมพระสงฆ์สงสัยในสิกขามักโกรธขัดใจในเพื่อนสาพรหมจารี5ข้อเนี่ยมันเกิดขึ้นมีในจิตก็เหมือนตะปูตอกตึงใจ ทำให้จิตเป็นทุกข์ทำให้จิตเนี่ยมีกิเลสหรือเจริญกิเลสกองราคะหรือโลภะกองโทสะโมหะเป็นจิตที่ ไม่มีเสรีอันเหตุที่จะปฏิบัติสมถวิปัสสนาในการที่จะปฏิบัติธรรมะทำศีลสมาธิปัญญาให้เจริญเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะมีทั้ง5ข้อนี้เป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เกิดความตั้งใจที่จะปฏิบัติ หรือปฏิบัติใน ศีลสมาธิปัญญาก็ปฏิบัติไม่ได้ขัดขวางต่อศรัทธาขัดขวางต่อวิริยะความเพียรต่อสติต่อสมาธิต่อปัญญาเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเป็นตะปูตรึงใจที่ตอกเอาไว้ไม่ให้มีความสามารถที่จะปฏิบัติได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสสอนให้ รู้จักข้อเหล่านี้ว่าบังเกิดขึ้นในจิตก็ให้รู้จิตของผู้นั้นก็เหมือนมีตะปูที่ตอกตรึงใจให้ปฏิบัติละเสียถอนตะปูที่ตอกตรึงใจ ก็คือถอนตะปูที่มีความสงสัยในพระศาสดาพระธรรมพระสงฆ์ กังขาในสิกขาข้อปฏิบัติหรือความมักโกรธขัดใจที่บังเกิดขึ้นในสัพพรหมจารี เมื่อได้ถอนความกังขาความโกรธแค้นขัดเคืองเหล่านี้อันเป็นตะปูถอนเป็นตะปูตอกอยู่ในใจออกได้เมื่อถอนตะปูออกใจได้การปฏิบัติธรรมก็ จะสามารถปฏิบัติได้โดยลำดับการศึกษาเล่าเรียน ก็จะเจริญก้าวหน้า อันนี้ก็พิจารณาให้เห็น นะให้รู้ให้ชัด สวัสดีคนโกโมอนุโมทนาบุญก็ขอให้มีความสุขความเจริญขอบคุณที่มาทักทายมาให้กำลังใจครับ นะวันนี้ก็มาคุย เรื่องอริยสัจทั้งสี่เดี๋ยววันหน้าจะคุยเรื่องขันธ์ห้าบ้าง นะไล่เรียงไปทีละหัวข้อทีละหัวข้อขันธ์ห้าเราก็ชรามรณะนะไล่ขึ้นไป ในสัมมาทิฏฐิสูตรจะขยายความให้ มาก่อนจากกันในวันนี้เรามาอบรมจิต ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ แยกให้ออกหายใจเข้าหายใจออก นะจะหลับตาหรือไม่หลับตาก็ได้นะเริ่มได้เลยครับ สัก1 นาที วันละนิดวันละหน่อย ก็วันนี้อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มารับชมมารับฟัง อนุโมทนาบุญกับคุณสุจินต์คุณรัตกุลคุณศักดินาน นะที่มาร่วม <coughs> นะสนับสนุนทุกช่องทางอนุโมทนาบุญกับคุณรัตนะนะคุณสุจินต์ที่โอนตังมาร่วมรายการและสนับสนุนทุกช่องทาง คุณจอยสุภาพรคุณรัตกุลคุณศักดินานคุณศิลป์คุณ พิมลนะที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปทุกคลิปและก็คุณสุภัตราคุณหญิงด้วยและทุกท่านที่มีส่วนร่วมคุณสุกัญญาคุณโกโมก็ให้ได้บุญได้กุศลทุกคลิปที่ได้จัดทำ และก็ขอให้ได้อริยทรัพย์ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะสุตตะจาคะปัญญา มีอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา มีกำลังของเสขะศรัทธา หิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาและก็ขอให้ได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันนี้ทุกท่านเถิดสาธุ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอนุโมทนาสาธุครับ